สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสได้เข้ามาติดตามนะครับ ก็จะรู้ว่าช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย สอง เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์นะครับล่วงหน้านะครับ มากกว่า สี่ เดือนถึง ห้า เดือนแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ที่ หก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในช่วงที่อาจารย์ทำการบันทึกนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ในช่วงประมาณวันที่ หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ทำการนะครับพยากรณ์เรียบร้อยเสร็จนะครับ อาจารย์ก็จะนำนะครับคลิปทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ อัพขึ้นนะครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อย่างน้อยๆนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราก็ยังมีเวลามีนาเมษาพฤษภามิถุนานะครับ กรกฎาก็อย่างน้อยก็มากกว่า สี่ เดือนแน่ๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับจะวางแผนนะครับในการดำเนินชีวิต หรือว่าอยากจะรู้ก่อนล่วงหน้าว่าจะมีอะไรที่ดีหรือไม่ดีนะครับ เข้ามาในชีวิตเราอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ และถ้าท่านใดเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็อาจารย์ก็ฝากกด Subscribe ให้ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านใดนะครับ ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือถ้าใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้สำคัญมากนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนานะครับ แล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ส่วนระยะเวลาในการผูกดวงวางลัคนาก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นอาจารย์สะดวกหรือเปล่านะครับ ถ้าสะดวกอาจารย์ก็จะผูกดวงแล้วก็แจ้งกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็อย่างมากก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆนะครับ ยังไงก็ถ้าต้องการจะทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ เตรียมข้อมูลให้พร้อมแล้วแอดไลน์เข้ามาเลยครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ ฟังคลิปของอาจารย์มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วสนใจนะครับที่จะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับที่เคยดูดวงกับทางอาจารย์แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องแจ้งข้อมูลซ้ำนะครับ ให้แจ้งแค่ชื่อนะครับ พอนะครับ ส่วนรายละเอียดวันเดือนปีเกิดนี้ไม่ต้องแจ้งนะครับ เพราะอาจารย์มีอยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามนะครับในช่องทางนี้มาสักพักแล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีนะครับในส่วนของคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามไว้เลยนะครับ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่จะออกมาใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นะครับ ครบทั้ง สิบสอง ราศีทั้ง สิบสอง เดือนนะครับ พูดง่ายๆคือครบทั้งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะไปทำในส่วนของคลิปสอนต่อนะครับ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ถ้าเสร็จอาจารย์ก็จะรีบอัพขึ้นไปแล้วก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ในช่องทางนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับดาวที่เริ่มภพกัมมะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ยังโคจรนะครับอยู่ในภพลาภะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ยังถือว่ากัมมะลาภะในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก่อนหน้านี้นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะคือดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพกัมมะนะครับก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยการงานยังรู้สึกเหมือนกับยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะหลังจากนี้ไปก็ถือว่ามันยังมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีไปยาวๆนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับขอให้ตั้งใจลุยให้เต็มที่นะครับแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบยังไงมุมเนี้ยมันก็ถือว่ามันมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่แล้วนะครับก็ชัดเจนนะครับการงานถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกดุมภะคือดาวจันทร์นะครับแต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าในมุมนี้เนี่ยดาวศุกร์นะครับโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพสัจฉะนะครับเขาเรียกว่าเป็นสามแก่ลัคนานะครับอันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัคพฤหัสบดีเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับศุกร์สามดั่งนี้จะเจริญยิ่งยศนานะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพียงแต่ว่าเราก็ต้องบริหารจัดการนะครับให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็คือมีเสามะเร็งอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ไงก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่าการงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างน้อยการเงินมันก็ต้อง ขนานกันไปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของบางคนหรือในส่วนของพื้นชะตาแต่ละคนนะครับของใครของมันเนี่ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วคือบางทีบอกอ้าวอาจารย์ทำไมพยากรณ์ดีเลยแต่ของตัวเองยังไม่ค่อยดีเลยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมครับของแต่ละคนนะครับไม่ใช่ว่าฟังภาพรวมแล้วจะเป็นเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ใช่นะครับอยู่ที่พื้นดวงเดิมนะครับชัดเจนนะครับก็ขอให้เข้าใจรายละเอียดไปตามนี้นะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังโคจรนะครับอยู่ในภพลาภะนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับเพราะเป็นดาวดวงเดียวกับดาวที่เรือนภพกัมมะนั่นเองนะครับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนในช่วงเวลานี้ไม่ได้เป็นเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นไปได้ทางที่ดีอันนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็ดาวโคจรอยู่ในเรือนภพลาภะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเอางี้ละกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับในมุมนี้หรือว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ถือเป็นอะไรที่ดีคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็เป็นไปในทางที่ดีอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามามองถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะดาวประจำตัวนะครับในช่วงมุมนี้ก็ถือว่าเรียกว่าโคจรอยู่ในมุมที่ดีนะครับกลุ่มลัคนาตัวเองนะครับจริงๆก็ถือว่ามุมนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะแต่กลุ่มลัคนาตัวเองเนี่ยก็จะอยู่ถึงแค่วันที่สามกรกฎาคมนะครับแล้วก็จะขยับยกเข้าสู่เรือนภพกดุมภะแล้วก็จะไปเรือนภพสัตชะนะครับนั่นหมายความว่าในส่วนของตรงนี้ดาวประจำตัวก็ถือว่าเขาเรียกว่าโคจรนะครับอย่างกระฉับกระเฉงอ่ะเพราะนั้นคือก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในส่วนของ เรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพียงแต่ว่าในมุมในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเพราะพอดาวมากุมตัวเองปุ๊บเนี่ยนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องมีมูฟเมนต์บ้างเพราะว่ามันร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมันก็เป็น เรียกว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่เราจะต้องขยับตัวไปนู่นไปนี่อย่าอยู่เฉยๆในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าดาวประจำตัวนะครับโคจรดีแล้วก็ตำแหน่งไม่ได้เสียนะครับเพราะนั้นก็ขอให้เข้าใจไว้ตามนี้นะครับ ยังไงก็อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับทุกๆคนด้วยนะครับส่วนเรื่องอุบัติเหตุนะครับในช่วงมุมนี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับคือ อันนี้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเพราะฉะนั้น ให้เราเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นนะครับในสิ่งที่เราเคยทำนะครับอะไรที่มันเคยผ่านไปแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บไปคิดนะครับที่อาจารย์ต้องพูดแบบนี้เพราะว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยบางทีจะทำอะไรบางทีมันอาจจะรู้สึกแบบ เหนื่อยๆไปบ้างหรือบางทีจะทำอะไรต้องเข้าใจนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง นะครับ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่นะครับระดับหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับแต่ตอนนี้มุมที่แย่มุมไม่ดีเนี่ยมันผ่านไปแล้วเพราะนั้นก็ขอให้เราลุกขึ้นมาแล้วก็สู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ ในมุมนี้เองเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าบางทีเราอาจจะคิดอะไรมากเกินไปในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะจริงดาวเสาร์เองนะครับที่ ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตานะครับก็ยกเข้าสู่เรือนภพสุภะด้วยนะครับ ในมุมนี้เองเนี่ยเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องคิดพิจารณานะครับมันอยู่ในมุมที่ดีก็จริงนะครับในเรือนภพที่ดีแต่มันอาจจะทำส่งผลให้เรานะครับคิดอะไรแล้วเราเครียดมากหรือว่าจุดหมายปลายทางบางทีถ้ามันไกลเกินตัวเราไปมากเนี่ยเราก็จะเหนื่อยแล้วก็คิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งสติให้ดีอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็มองว่าจุดหมายเราคืออะไรนะครับแล้วค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคงนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ